เราชนะม.33 เรารักกัน เงินเข้าวันไหน เช็คไทม์ไลน์รับเงินเยียวยา 2,000 ทางนี้ จากกรณีคณะรัฐมนตรีครม.มีมติออกมาตรการช่วยเหลือประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ระลอก 3 ซึ่งมีหลากหลายโครงการอาทิ เราชนะคนละครึ่งเฟส 3 ม.33 เรารักกัน ยิ่งใช้ยิ่งได้ เพิ่มเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และการลดค่าน้ำค่าไฟ ซึ่งล้วนแต่เป็นการเยียวยาประชาชน ทั้งนี้จะพาไปดูไทม์ไลน์การรับเงินของสองโครงการเด่นคือเราชนะสำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระและม.33 เรารักกันสำหรับผู้ประกันตนมาตรา ม.33 โดยโครงการแรกเราชนะ จะโอนเงินผ่านแอปกระเป๋าตังแก่ผู้ถือสิทธิ์เดิมสัปดาห์ละ 1,000 บาท เป็นเวลา 2 สัปดาห์ รวมเป็น 2,000 บาท งวดแรกวันศุกร์ที่ 21 พฤษภาคม 2564 จำนวน 1,000 บาท และงวดที่ 2 วันศุกร์ที่ 28 พฤษภาคม 2564 จำนวน 1,000 บาท ส่วนโครงการม.33 เรารักกัน โครงการจะโอนเงินผ่านแอปกระเป๋าตังแก่ผู้ถือสิทธิ์เดิมสัปดาห์ละ 1,000 บาท เป็นเวลา 2 สัปดาห์ รวมเป็นเงิน 2,000 บาท งวดแรกวันพฤหัสที่ 20 พฤษภาคม 2564 จำนวน 1,000 บาท งวดที่ 2 วันพฤหัสที่ 27 พฤษภาคม 2564 จำนวน 1,000 บาท อย่างไรก็ตามรายละเอียดดังกล่าวจะเสนอให้คณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้พิจารณาวันที่ 7 พฤษภาคม 2564 ก่อนเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันที่ 11 พฤษภาคมนี้
ฝากรบกวนกดไลค์ กด Subscribe และก็สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ